แรงบันดาลใจตอนยิ้มละลายโศก รอยยิ้มต้องมาจากผู้ที่มีชีวิตสมบูรณ์พูนสุขเท่านั้นหรือมิใช่เลยแม้ผู้ที่มีชีวิตแสนเศร้าก็สามารถเป็นเจ้าของรอยยิ้มอันสดชื่นได้ ยิ่งปรารถนาความสุขมากเท่าใดอย่าลังเลใจที่จะยิ้ม หญิงผู้หนึ่งสามีของนางเป็นทหารและตายในสนามรบทำให้นางต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกน้อยถึง3คนนางจึงต้องออกไปหางานทำเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่งนางได้เข้าไปในร้านถ่ายรูป เพราะต้องใช้รูปถ่ายติดใบสมัครงานขนาดเริ่มจะถ่ายภาพช่างภาพได้ขอร้องให้นางยิ้มนางจึงกล่าวกับเขาว่า ถ้าท่านทราบเรื่องราวและความเป็นมาของฉันดีแล้วท่านคงไม่ขอร้องให้ฉันยิ้มเป็นแน่ ช่างภาพตอบทันทีว่า ผมทราบเรื่องราวของคุณนายดีครับ ถ้าเช่นนั้นท่านจะขอร้องให้ฉันยิ้มทำไม ภายในจิตใจของฉันเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ฉันไม่มีแก่ใจที่จะยิ้มและยิ้มไม่ออกหรอก ช่างภาพจึงกล่าวกับนางว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะมัวแต่เศร้าโศกเสียใจไม่มีห้างร้านหรือองค์กรใดๆต้องการรับคนที่มีความเศร้าโศกเคราะห์ร้ายไว้ทำงานเพราะจะพาให้เขาเคราะห์ร้ายไปด้วย ทุกคนต้องการคบแต่คนดีมีกำลังใจหรือมีนิสัยสดชื่น กรุณาฝืนยิ้มสักหน่อยเถอะครับเพื่อประโยชน์ของคุณนายเอง นางตกลงปฏิบัติตามคำของช่างภาพ ในขณะที่นางฝืนยิ้มนั่นเองนางก็รู้สึกถึงความสดชื่นที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ รอยยิ้มของนางได้ทำให้ช่างภาพถึงกับกล่าวชมว่า คุณนายยิ้มสวยจังเลยครับ เมื่อนางถ่ายภาพเสร็จและกลับมาถึงบ้านคำชมของช่างภาพยังคงก้องอยู่ในใจของนางทำให้นางต้องเดินไปที่กระจกเงาแล้วยิ้มอีกครั้ง ภาพที่นางได้เห็นก็คือภาพที่สวยงามด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่นั้นมานางก็พยายามยิ้มอยู่เสมอ จนกลายเป็นผู้ที่มีความสดชื่นแจ่มใส นางได้งานทำและมีความสุขสบายใจ ทุกโศกที่เคยมีก็อันตรธานหายไปอย่างสิ้นเชิง ชีวิตแม้จะแสนเศร้า แต่เราก็เปลี่ยนมันได้ด้วยรอยยิ้ม ซึ่งเปรียบดังน้ำใสละลายความทุกโศกให้จางหายไปได้ เพราะโลกนี้มีทั้งความสุขและความเศร้าคละเคล้ากันไป ขอเพียงเรายิ้มเข้าไว้ ความสุขใจก็เพิ่มขึ้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อเมื่อเรายิ้ม เพราะรอยยิ้มไม่เพียงแต่นำความสุขสดชื่นมาสู่ดวงใจของผู้ให้และผู้รับเท่านั้น แม้โลกทั้งโลกก็ยังพลอยสดใส เพียงแค่ใครสักคนหนึ่งยิ้ม การยิ้มแย้มแจ่มใสจึงเป็นลักษณะของผู้ที่เจริญด้วยธรรมะ ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มเบิกบานอยู่เป็นนิจ จนเป็นที่รู้กันว่า ใครก็ตามหากได้พบเห็นพระพุทธองค์ เขาย่อมจะรู้สึกสดชื่นและมีความสุขอย่างยิ่ง เราทุกคนก็สามารถมอบความสุขอันน่าชื่นใจให้กับตนเองและคนรอบข้างได้ หากว่าเรารักที่จะยิ้ม